อ่ะกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องกะนะเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮือนพ่อวันเด้อพี่น้องเด้อ มาตัดต้นไม้เนาะ ตัดต้นไม้ให้เพิ่น ตัดต้นไม้แล้วเพิ่นสิสรุปให้เนาะพี่น้องเป็นเป็ดตัวหนึ่ง กินนำกันพี่น้อง เป็ดแม่ตัวหนึ่งเนาะ เป็นเลือดแปลงพี่น้อง นี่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 ตาเมฆนะ ดินน้ำพอเบิดมือมัน พาไปซื้อขนม กะแลม ช่องรอบเลยเนาะเมฆ
เยอะไป
อืม พาไปซื้อกะแลมกับขนมพี่น้อง บัดนี้เขาก็สิมานะเนาะไปไปเบิ่งผลงานกันหน้าก่อน ตัดต้นอันนี้ มันงำขอกไก่เพิ่น แปลนเอิดเติดพี่น้องเลย อืมอยากมานำนี่ หืม อืม อ่ะเบิ่งผลงานก่อน ตัดต้นมะกอกพร้อมพี่น้องเลย เอาเป็ดให้ตัวหนึ่งพี่น้องเลย คั่วสู่กินนำกันเพิ่นว่า ส่วนด้านนี้ก็อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ข้างดินแม่ตาเมฆเนาะ เพิ่นว่าสิจ้างเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย เพราะวันผู้แล้วออกพรรษาพู้นแหละเพิ่นว่าเนาะ แล้วออกพรรษาแล้วก็ ไปหากะน้าแล้วมาเฮ็ดกำแพงเฮ็ดรั้วให้ พังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยจักสินั่นหรือบ่นี่ก็ ออกพรรษาเนาะ เพิ่นรับงานให้กันหน้าเฮ็ดนะพี่น้อง เรือนเป็นหลังเลยเพิ่นว่า กับห้องน้ำ เอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหลังออกพรรษาพู้นแหละจั่งว่ากันใหม่ ฮะ ต้มน้ำเลยเนาะ หัวเป็ดพี่น้อง พอน ทักทาย เอฟ ซี นะ
น่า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 ว่าใจส่งเลยสิแกส่งกันนะเอาเอา
อืมยันติดเหลืองเลย
เอาเอามือ
เป็ดตัวหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ แม่น้อยมันก็ทำความสะอาดเลย ล้อแหละบาดนี้ใส่ส่งเลย พอไปพาไปซื้อ กระแลมหัวสะอิกสะอ้อยอย่าไปลึกของเพิ่น ช่วงนี้ก็น่าก็บอกเห็นบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็ด คั่วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอามาสำแหละเลยบัด คั่วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องอบเดี๋ยวสิสิอบเอาพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ น้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำก็ น้ำโคกว่าหลายพุ่นบ่ บัดนี้เราก็มาปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงชูรสเนาะ วิธีอบของกะน้าเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาล น้ำมันหอย มะนาว ใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลา โอเค คนคนคน เด้อพี่น้องเด้อให้แม่น้อยขัว
สบายดีจ้าพี่น้อง ให้กาหน้าได้เข่าครัวมันเห็ด
อืม <laughs> แม่นบ่ยากดอก
อบอบอย่างเดียวกับเลือดแป้งแล้วก็แล้วเท่านั้นเนาะ
อืม ดนเด้เจ้าก็บ่ได้เข้ากล้องเขาเนาะ
เออ
ดนแล้วเนาะ
โดนอะไรประมาณสามสี่เดือนแล้วบ่เนาะน่ะ
<laughs> แม่นแล้ว
สามสี่เดือนแล้วพี่น้องเลยบ่ได้เข้าเลย บ่วังอาทิตย์หลังเขาก็เข้าน้ำกันอยู่บ่แม่นบ่มันขา
แม่นบ่
เออก่อนเอ
อืมบ่คลิปเฮาพี่แหละว่ะ
เออแม่นแล้วเนาะ ไปสู้กับเขาเถอะ นี่อบนี่เด้อพดเลยพี่น้องเอ้ยอบกะ
อ่าโถ่
อันน่ะ
อ๋อต้นต้นแป้ง
อบกับเห็ดเลือดแปลงเด้อพี่น้องเด้อ
เออสองอย่างพอเนาะ
อืมโอเคเนาะ
โมเมนต์ใส่ลาบใส่เลือดแป้ง
ฮะ เออๆลาบเลือด เลือดแปลงเนาะ
เลือดแป้งเด้ อ่ะโอ้ย
โอ้อันนี้กับ อันนี้ก็มาวนอยู่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นหิวข้าวเพิ่นจะเฮ็ดหยังบ่แม่
ตามแม่ หิวข้าวบ่จัง
แม่เฮ็ดหยังแม่ อดเอาค่ะกินน้ำ ต้นมึง
น้ำสองเลือดหนึ่งเด้อ ใส่เลือด จานเดียวเด้อพี่น้อง ใส่หอม พอดีเลยจังหวะ อ๋อ โอเครอทากล้ามมัน อ่ะใส่หอม พอดีพอดีเบิดเลยหอม อืมอบพี่น้องเอ้ยปลาหมัวครับละ ยังเข่าเด้อพี่น้อง เรียบร้อยเด้อบัดนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ เลือดแปลง
อ่า อ่ะถ่ายใกล้มัน แดงเนาะ
สบายดีสบายดี อุ้ยนี่นี่ขนาดนี้นี่เห็นบ่สลายเห็นบ่
ว้ามันมานี่เลย
ลูกลูกแม็กลูกแม็ก เด็ก มามาพี่น้องมามาสบายดีอีกรอบ เลือดแปลงไปเลยใส่กับกระหน่าสองคน แล้วยังมีขยุ่ม อืม โดนๆกินเทื่อหนึ่ง ได้อยู่แล้ว อืม
บ่ได้อยาก บ่ได้อยาก
อืม
เอากะปิไทยน่ะเฮ้ย กะปิไทยน่ะก็แซ่บ
มีบอก
เฮ้ย
บ่มีบ่มีหยังเลยในตู้นั้นบ่ เป็ดดิบมันจะเอาอะไร
อืม ครับครับ
ข้าวสุกบ่ดีมันสุกบ่ดี
อืม โอเคไปแล้วพี่น้อง
ไปละ
บ๊ายบาย
สบายดี
อ้าว